วันนี้ผมมีของแรๆและก็เดิมๆมาให้ดูอีกแล้วครับ เห็นกล่องก็รู้แล้วนะครับว่ายี่ห้ออะไร โอ้โห ตัวนี้คือ แรไม่พอสภาพโคตรดี แต่บ้านเราไม่เล่นกันนะ หมายถึงว่าแบบไม่เป็นที่นิยม นี่ฮะ เจ้าของเขาเก็บไว้แบบ เก็บแบบไม่ได้ยิงอะฮะ ดู จริง ผมไม่เคยเห็น P85 ตัวนี้แบบ สมบูรณ์แบบเนี้ย ใหม่ๆขนาดนี้มาก่อนเลยนะ ดูนะ โอ้โห ค่อยๆให้ดูทีละจุด เก็บไว้ ดู ผมเคยยิงปลอกลูกซองกับลูเกอร์ P85 ตัวเนี้ยโคตรแม่นนะ ไม่จัด ใหม่ซะจนไม่กล้าแบบ เอาของเขาไปยิงอ่ะ อันนี้เป็นปืนของพี่นัทครับ เจ้าของสนามยิงปืนไซน้อย เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย ดูดิ ทุกอย่างคือแบบ อันนี้สนิมขุมนิดหน่อยด้วยความที่เก็บไว้นาน อันนี้ขัดขัดขัดก็ออกแล้ว โอ้โห ไม่จัด กดแมกกาซีนไม่ออก เดี๋ยว มีแม็กมาให้2ตัว โอ้มีตัว โหลดกระสุนให้เราด้วย น้ำมันท่วมเลย <laughs> ตัวโหลดกระสุนสมัยก่อนครับ คลาสสิกจัดโหแล้วดูกล่อง ใหม่ แต่ปืนนี่คือใหม่จริงนะ เป็นปืนที่ระบบปฏิบัติการโคตรดีเลยนะครับ ลูเกอร์ P85 ตัวเนี้ย ผมเคยเห็นพี่ผู้พันท่านหนึ่งเขายิงครับวันหนึ่ง 4-5 กล่อง นิ่งกิ๊บ เสียดายที่ไม่เป็นที่นิยมในบ้านเรา